นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
ฉันเป็น Jump Master <laughs>
เรียบร้อย เสร็จพอดีเลย เออ แบบนี้ยังพอชินหน่อยเนี่ย พี่เบิ้มทำไมโดดเอียงเอียงอย่างนี้วะ ไม่ได้ยินอะไรเลย
แต่พี่พยายามหันจอดูคนพี่ก็เลยได้ยิน
อ๋อ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีก่อฟ้าป่ะ
Adios บอทขนพัสดุ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสอง
กำลัง reload
เฮ้ย อะไรระเบิดอ่ะ
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสี่
ไงนี่ ที่จริงไง เครื่อง
มันมีคนโดดตามเรามาป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ดูเลย
มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
กำลัง reload
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
มีวิงแมนครับ
มีวิงแมนตรงนี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
คาบาย
มีคันเลเวลสามศูนย์หนึ่งตรงนี้
มีคนมีคน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
พบเป้าหมาย
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
กำลังถูกยิงใส่
ไม่โดนเลย
กำลัง reload
เก้าเก้าเอ้ย
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
เจาะฟ้าโต
ต่อสัตว์แล้วพบศัตรู
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลาสามสิบวินาที
หึ
มีอีก
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงไปกันเถอะไปกันไปกันเลยน็อกแล้วหนึ่งราย
วาง
กำลัง reload
กำลัง reload
คำเตือน
เลี้ยง
วง safe zone กำลังขยับ
พบ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
กำลังโดนยิง
ใกล้เป้าหมาย
สังหารศัตรูแล้ว
ทดลองแล้ว
มี care package
เออบอท
สมการคำนวณ
กำลังส่งมา
บอทนี่หว่า
กำลัง reload Care package เจ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
กำลัง
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
เอาละเรากระจายกันไปทั่วแผนที่อยู่นะ
มีเครื่องสร้าง item กำลังมา มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ผมซื้อกระเป๋าแป๊บนึง
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
วันนี้คราฟอะไรได้บ้างอะ
มีเอ่อเดี๋ยวดูนะยังไม่ได้ดู
กำลัง reload
มีแม็ก เอ อาร์ คูณสองแล้วก็กระเป๋าสามแล้วก็หมวกม่วงครับ
อ๋อ พี่เบิ้มครับไหม ครับก่อนไหม นี่รถไฟโดนสอยหมดแล้วอ่ะ
โปรดระวังช่องว่างขณะออก และขอให้มีวันที่สดใส
อ่าโคตรสะอาดเลย
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวลสาม
ฟาร์มซะเลี่ยมเลย
เปิด
แสดงมันลงรถไฟกันเนี่ยพวกเนี้ย
ใครเจอ perk Prowler มั่งอ่ะ
ไม่เจอทีอะ
ไม่เจอเลย มีเสียงยิงแถวๆโรงงานข้าวแกง
ตรงนี้เหมือนจะมีคน เฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ย
จะมีคนเลย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เกราะกำลังชาร์จ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คนมีคน
อยู่ไหน
ที่วิ่งอยู่ บนข้างบนชั้นสอง
เมื่อกี้มัน อยู่ข้างล่างด้วย อยู่ชั้นแรกครับ วางแก๊สแล้ว
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ได้รับ damage
ขว้าง Arc Star ไปแล้วระเบิดมือ
ระวัง frag grenade คิดว่ามีอะไรตรงนี้
เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว
เหมือนเพื่อนมันกำลังจะขึ้นมานะ
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดการ
เพื่อนมาเพื่อนมา
ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังยิงต่อสู้
เป้าหมายทดลอง
น็อกน็อกน็อกเวทน็อกแล้ว
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไปกำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
ฉันลุยแล้วนะ
จะมีสองตี้
ตัว
กำลังให้การรักษา
เฮ้ยทำไม
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอครับช่วยด้วยได้โปรด
กำลังยิงต่อสู้อีกรายแล้ว
มันน็อกโซนอ่ะอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ใช้กับดักก๊าซแล้ว ฉันจึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างความตายต้องรอไปก่อน
มีศัตรู
อยู่แถวหน้ารถผมนะ
เมื่อกี้มันเหมือนมันโดด jump pad ขึ้นมานะ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
โอ้โหไม่ดีดีจริงๆ กับกำลังชาร์จของฉัน
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เข้าเหอะเข้าเหอะ
มีกล่องวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสามกำลังยิงต่อสู้
พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ฉันด้วยท่านเป็นคน
มี Phoenix Kit ตรงนี้ กำลังรักษาบาดแผลอยู่
วงแรงใช่ไหม
วงแรงวงแรง
กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่
skill ultimate พร้อมแล้วกำลังใช้ยารักษาเข้าเข้าเข้า
กำลังให้การรักษา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เกราะกำลังชาร์จ
โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่มี Flatline นี่แย่เลย โดนยิงล้มไปแน่
พี่เข้าไปชาร์จมันพี่ล้มเอง โคตรโง่เลย
ผมเห็นแล้วดีนะผมตามพี่อยู่เมื่อกี้อะ ไอหุ่นยนต์นั่นก็เออไม่ยอมยิงไม่ยอมยิงผม มันหันจะไปซ้ำพี่กันไง เฮ้ย เสียงวักเหรอ
บินนะ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
เสียงมันยิงมาจากข้างหลังแต่ข้างหลังมันเป็นโซนนอกโซน
ใกล้นะใกล้มาก
เหมือนจะอยู่ ลานจอด รถไฟหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ข้างหน้ามีดอก
ทำไมมันหน่วงหน่วงวะเนี่ย
ใครเจอคูณสองที่เป็นสี่เหลี่ยมบอกหน่อย
เป็นยังไงนะพี่
ไม่เจอเลย
อีกสามสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงคุณชอบทำอะไรแบบเฉียวเฉียดสินะ
คูณสองเป็นสี่เหลี่ยมมันอยู่ยังไงอะ
บอกไม่ถูกว่ะ
สโคปวงกลมเหรอครับ
Scope วงกลมที่ว่ามันซูมได้ทั้งหนึ่งสองอะเนาะ
ใช่ไม่ใช่ที่เป็นสองอย่างเดียวเลย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เดียวไอ้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมข้างบนนั่นเหรอ
อ่าใช่
Adios บอทขนพัสดุโอล่าไอเทมเกียร์สูง
ที่เป้ามันเป็นสามเหลี่ยมใช่ปะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
มีมีอยู่ครับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ฉันคงจะวิ่งวนเล่น
มีศูนย์เล็งตรงนี้
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงาน
มี care package กำลังส่งมา
ตรงนี้เลเวลสาม
คนเก็บแล้วเหรอ
ระวัง มี care package กำลังมา
ผมเก็บไปเลย
อ๋อ
นี่เลยคูณสอง
เอาไอ้นี่ไปใช้เปล่า
มีศูนย์เล็งปรับสูงได้ตรงนี้ระยะใกล้
มีระดับ
ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
โยมีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาสู่พื้น
ผมเพิ่งสังเกตผมเป็นก่อฟ้าเลยนี่ว่า
อะไรนะ
ผมยังก่อฟ้าอยู่เลย
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เอาไม่ได้เก็บกล่อง
ระวังระวังไอ้รอยแยกนี่นะ ไม่ไว้ใจเลยวะ
นี่มีอะไรปีนึงมีร้อยระดับนึง
พี่เบิ้มเล่นไอ้ดอกว่ามีปืนเนี่ยเนี่ยมีเกาะม่วงเนี่ย
เลเวลสาม
เลเวลสาม
เอาดิ มีเกาะม่วง
กำลังหาสิ่งนี้
เฮ้โทษฐานขโมยหมวกฟ้าบนรถไฟ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไปเล่นข้างบนดีกว่าผมว่าตรงเนี้ยได้เปรียบ
ไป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 
ถ้ามีสไนนะสวยเลย
ซ้ายมีซ้าย
ไปที่นี่กันเถอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นบนนี้ก่อน
นี่มันชุบกันอยู่ข้างล่างครับ
ฉันแนะนำให้พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้
กำลังยิงต่อสู้กำลัง
จะตายจะตายจะน็อกจะน็อก
สิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
น็อกปะ
กำลัง reload
กำลังขว้าง Arc Star
กำลังขว้าง Arc Star
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
แตกว่ะ อ้วนไปไหนแล้วอ้วน
กำลังวางกับดักก๊าซ
อ้วนหลังหินนะ
กำลัง reload
กำลังยิงศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
เพื่อนเพื่อน
พบเป้าหมายที่นี่
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
พี่บุ้มลงเอาอ้วนได้นะล็อกให้อยู่
มีดาวตัวเลยครับคนละตี้กัน
โอ้ มีคนในวันนี้ทำให้มันยิงก่อนไป
ดาวหนึ่ง
จะตายพี่จะตายแล้ว
ไปดูสวยขับมาด้วยทีมถูกกำจัดแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนในโดมเราเอ้ย
ลองโดนอีกตี้หนึ่งครับมันมีสองตี้อะ
ที่เราที่เราที่เรา
วางฐานกระโดดแล้ว
กำลังยิงต่อสู้วง safe zone กำลังขยับ
พบศัตรูแล้ว
น็อกไปแล้ว
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ฉันคงจะวิ่งวน
อีกตัวหนึ่ง
ก่อแดง
เล่นๆเพื่อความสนุกแล้วกันกำลังยิงต่อสู้
มี care package กำลังส่งมา
รางวัลใน care package นั่น
มันน่าช่วยเพื่อนอยู่อะ
มี zipline ตรงนี้ฉันตั้งเราไปดูตรงนี้กันไหมนายชอบไหมล่ะฮะอยากได้อีกงั้นเหรอ
หลังมาหลังมา ทางแอร์
โย
นู่นไกลๆ
มีเครื่องสร้าง item กำลังลงมาสู่พื้น
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
กระสุนจะหมดว่ะ
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
ไม่เก็บตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
เราควรสำรวจตรงนี้
เก็บได้เหรอ
ตรงนี้ก็มี
พบเป้าหมายทดลองตรงนี้
กล่องนะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ฝากอ่าโคบหน่อยเนาะ
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
มานี่แล้วนะ
พบฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้กำลัง
ระวังนะ
reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นเหรอ
วิ่งไปโกดังตัวนึง
ฉันน่าจะได้วิ่งสักหน่อยนะ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
โอ้ย
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เจ็บโว้ย
ยูเตเมตพร้อมแล้ว
ยิงมาจากไหน
แหละทางที่เพื่อน
สไลด์
จะสไนแอร์
โจมตีฉันกำลังชาร์จเกราะ
อ๋อเห็นแล้วตรงหินปะ
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว กำลังชาร์จเกราะ
อ่า ตัวใกล้ไปไหนแล้ววะเพื่อน
กำลังยิงต่อสู้
โกดังนี่มีโกดังนี่มี
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
โกดังนี่มีนะ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
พบเป้าหมายทดลองที่นี่กำลัง
นี่ครับตรงหลุมเนี้ยหลุมทางขึ้นนะ
reload
กำลัง reload อุ๊ปส์ไม่ต้องสนเราไปดูตรงนี้กันไหม
วิ่งมาตัวหนึ่ง
กำลัง reload
ตัวปลอม ตัวจริงหลังหิน
พบเราควรสำรวจตรงนี้
กำลังรี
กำลังถูกยิงใส่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้มีสไนทุกตัวเลย
อืม
กำลัง reload
มันไม่ค่อยชาร์จกันหรอกพอหลังๆแล้วอะ
มีสี่ทีมนะ
กำลัง reload
กำลังวางกับดักก๊าซ
หลังผมมีเหรอ
กระสุนผมก็จะหมดอ่ะ หินนี่ตัวหนึ่ง
พบฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้
ไปที่นี่กันเถอะ
คำเตือน
นอกวง
วง safe zone กำลังขยับ
สองตัวตรงนี้ไปไหนละ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นกำลังโดนไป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 มีอีกทีมอยู่
วิ่งแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
Care package
กำลังวางกับดักก๊าซ
กำลังยิงต่อสู้
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เจ็บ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 
เราสำรวจบริเวณ
ตรงทางขึ้น
สร้างไอเทมกำลังมาวิทยาศาสตร์
น็อกแล้วหนึ่งราย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงนี้สองตัวนะ
ให้เราสำรวจบริเวณ
เหมือนมันจะมาหาเพื่อนหรือเปล่า
กำลังรีโหลด
แฟดไลน์แฟดไลน์จะตาย
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบ
เฮ้ยไม่ใช่ Flatline left line
เราอยู่ในวง
ไอหุ่นยนต์นั้นจะน็อก
ไม่มีอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมีคนยิงสไนด์
เออ
กระสุนผมจะหมดแล้วผมไม่ยิง รอมาใกล้ๆเลยวะโอ้ชัวร์เลยวะ อยู่บนนี้เนี่ยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มันอยู่
ว่าแล้วอยู่บน
มันอยู่ข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดีเลยที่
กำลัง reload
กำลัง reload
โอ้ยเฮ้ย
กำลังวางตัวแปรอิสระ
ไม่ยิงแล้วได้ไหมเนี่ยกระสุนจะหมดแล้วว่ะ ยิงไม่ตายสักตัวไอเวนไกลเกิน
เหมือน
คนเดินอยู่บนเหล็กผมว่ะ
ใช่ใช่เนี่ยมันจะมีตัวขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้มาถึงแล้วที่ ลานจอดรถไฟ
ไม่ตายเฉยเลย อะไร
ล่างตีนผมมีตัวนึง
โปรดระวังช่องว่างขณะออก
เออกดผิด
และขอให้เป็นวันดีสดใส วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload
เออจะพูดอะไรเนี่ย
ขึ้นเราโดนยิงฟรีหมดวะ
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมด
อิสระเข้าไปแล้ว
เพื่อน
ที่ที่ศพพี่มีแต่ปื้มจะข้ามมายังไงนั่นแหละ
โอ้ผมน่าจะไปยากอะไอ้เหี้ยนี่
มีตัวขึ้นมาหาผมวะ
กำลังวางกับดักก๊าซ
รถไฟกำลังจะออก สถานีต่อไป
มันลูดขึ้นลูดลงอะเอ้ยมีมีตัวกำลังจะขึ้นมา
ตาย
พบเป้าหมายทดลองที่
ลงสองตัว
มาสู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายหมด
มิตินี้
ขอบคุณครับ
พัฒนาการ
มันเอากระสุนมาให้
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
มันเอากระสุนมาให้ผมแล้ว
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ดูทีอ่ะเอากระสุนมาให้กูเล่นต่อ สุดยอดไปเลยเพื่อน
ที่เพื่อนนั่นก็ได้กระสุนเพิ่มด้วย
เออกระสุนกูจะหมดอยู่ละ
ไม่ได้มันตายมันตกไปตายไปเลย
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
เหลือ เหลือแต่ไอ้เหี้ยข้างบนเนี่ย เฮ้ยมีตัวมา
มันมีสามตี
กำลัง reload
รอบที่หก
มีลูกระเบิด
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
พบสัตว์ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้ใช้ก๊าซ
หาที่บอก
กำลังถูกยิงใส่มีอีกทีมกำลังโจมตี
ปั๊มยาสู้นะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
ถ้ามันขึ้นมามันก็ตก
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
โอ้ยจะตาย
กำลัง reload
กำลัง
อีกหนึ่งทีม
ทดลองสัญญาณที่บอกถึงจุดจบ
ตายครับตายตายตาย
สวยสวย
ของทั้งทีมนั้น
จบแล้วเหลือแต่ไอ้พวกข้างล่างเนี่ย
ไม่มีคนมาหาผมวะ
การมองเห็นของฉันชัดเจน กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
วง safe zone กำลังขยับ
น็อกละ เพื่อนตัวตัวหาเพื่อนน็อกละ มันมันมันลงไปมันลงไปข้างล่างอ่ะ
มีสองตัว
ฉันปล่อยก๊าซแล้ว
อีกตัวอยู่ไหนอ๋ออีกตัวเล็บลายอีกตัว
กำลังรีโหลด
เหลือตัวเดียว
เล็บลาย
เหลือตัวเดียว
ตัวเองได้ใช่ไหม
ตัวเล็บลายเนี่ย
กำลังก๊าซหายแล้วสัญญาณที่บอก
สวย
สวยงาม
ถึงจุดจบของทั้งทีมนั้น
โอ้โห ยิงจนกระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยเพื่อนเลือก